สวัสดีครับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนกันในเรื่องของสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สามที่เราจะเรียนจะมาเรียนรู้กันนะครับก็คือเรื่องของความสำคัญของเพื่อนนะครับผม นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนนะครับว่า นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนเนี่ยมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะชวนนักเรียนเนี่ยออกไปวิ่งเล่นนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆคอยช่วยสอนการบ้านสอนงานเราต่างๆในขณะที่เราอยู่โรงเรียนคนคนนั้นคือใครครับ คนคนนั้นก็คือเพื่อนของนักเรียนนั่นเองนะครับผมนะทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนึกถึงเพื่อนของเรานะครับคนที่คอยพาชวนเราไปวิ่งเล่นทำกิจกรรมต่างๆในขณะที่เราอยู่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนของเราคนคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับผมลองนึกดูซิว่าเราจะจำเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเราได้มากน้อยแค่ไหน นะครับทีนี้ เรามาดูในเรื่องของความหมายของคำว่าเพื่อนกันนะครับนักเรียนนะทีนี้ความหมายของคำว่าเพื่อนคือ ผู้ที่ชอบพอกันรักใคร่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเช่นเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับผมทีนี้ความหมายของคำว่าเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีต่อท้ายไปได้อีกหลากหลายเลยนะครับเช่นอย่างที่ครูบอกไปคือเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนแท้เพื่อนที่ดีนะครับผม มิตรสหายต่างๆนานานะครับนั่นก็คือความหมายของคำว่าเพื่อนทีนี้นะครับเรามาดูความสำคัญของคำว่าเพื่อนกันนะครับ นะความสำคัญของของคำว่าเพื่อนคือหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนเล่นทำให้เรามีความสนุกสนานถ้าเราไม่มีเพื่อนเล่นเราก็จะเหงาชีวิตเราก็จะน่าเบื่อนักเรียนดูรูปนะครับนักเรียนดูรูปตรงนี้นะครับที่ครูมีไว้ให้ นะครับผมถ้าเกิดนักเรียนทำกิจกรรมพวกนี้ด้วยตัวคนเดียวนักเรียนจะเกิดความสนุกสนานไหมครับ น่าจะไม่เกิดนะครับผมเวลาที่เราจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยอย่างน้อยถ้าเรามีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนักเรียนก็จะเกิดความสนุกสนานนะครับผมนั่นคือความสำคัญของเพื่อน ใน ข้อที่หนึ่งนะครับต่อไปเรามาดูความสำคัญของเพื่อนในข้อที่สองกันบ้างนะครับความสำคัญของเพื่อนข้อที่สองคือเป็นเพื่อนคุยนะครับแล้วก็ ทำให้เราได้พูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆของตัวเองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนคอยปรึกษาเวลาที่เรามีปัญหานะครับนั่นคือความสำคัญของเพื่อนข้อที่สองเห็นไหมครับนักเรียนดูรูปนะครับผม ครูขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง นะครับครูอยากให้เรียนดูรูปตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเวลาที่เรามีเพื่อนอยู่เวลาเราทำงานกลุ่มเวลาเราจะปรึกษากันเราก็จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องส่วนตัวของนักเรียนเรื่องความสุขความสนุกสนานที่เรียนเคยผ่านมานะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของเพื่อนในข้อที่สองต่อไปเรามาดูความสำคัญของเพื่อนในข้อที่สามกันนะครับ ก็คือคอยปลอบใจเราเมื่อเราเสียใจนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่คอยแสดงความยินดีเมื่อเรามีความสุขหรือประสบความสำเร็จต่างๆนะครับถ้าเรามีเพื่อนอยู่ข้างกายเวลาที่เราเศร้าเพื่อนก็จะคอยปลอบใจเราทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ายังมีคนคอยอยู่ข้างๆเราเสมอ นะครับแต่ในขณะที่เรามีความสุขประสบความสำเร็จกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อนก็จะคอย support เราคอยยินดีกับเรานะครับคอยให้กำลังใจเรานะครับทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่มีเพื่อนคอยสนับสนุนเราอยู่ข้างๆนั่นคือความสำคัญของเพื่อนในข้อที่สาม ต่อไปเรามาดูความสำคัญของเพื่อนในข้อที่ข้อที่สี่กันนะครับก็คือเป็นเพื่อนเรียนและแบ่งปันสิ่งของดีๆให้กันเช่นคอยช่วยสอนการบ้านบางครั้งก็แบ่งขนมให้เราหรืออาจจะเป็นการแบ่งอุปกรณ์การเรียนในขณะที่เรียนเนี่ยไม่มีอุปกรณ์การเรียนนั้นในการเรียนเพื่อนก็จะคอยหยิบยื่นให้เรานะครับเช่นดินสอยางลบต่างๆนะครับผมอันนี้ก็คือความสำคัญของเพื่อน นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีหรือไม่ดีเรามาดูการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีกันนะครับผม นะข้อที่หนึ่งเลยคือ เพื่อนที่ดีเนี่ยจะช่วยเหลือเมื่อเรามีปัญหา นะครับต่อไปข้อที่สองนะครับเพื่อนที่ดีเนี่ยจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักแบ่งปัน นะครับข้อที่สามเพื่อนที่ดีเราจะพูดจาไพเราะสุภาพกับเรานะครับข้อที่สี่เราจะไม่เล่นรุนแรงแล้วก็รังแกกันนะครับและก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันในขณะที่เราเล่นกันสนุกสนานบางครั้งอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้เราเจ็บหรือทำให้เราไม่พอใจในการเล่นของเพื่อนเราก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับข้อที่ห้านะครับการปฏิบัติตนเพื่อนที่ดีในข้อที่ห้า คือมีความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่พูดโกหกนะครับส่วนข้อที่หกนะครับก็ไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนในขณะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยเรียนอยู่เราไม่ควรที่จะชวนเพื่อนคุยในเวลาเรียนนะครับและข้อที่เจ็ดรู้จักชื่นชมและยินดีกับเพื่อนเมื่อเพื่อนได้ดี นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ความสำคัญของเพื่อนที่มีทั้งหมดนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัด ต่อไปเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดแบบฝึกหัดให้นักเรียนดู นักเรียนหยิบหนังสือสุขศึกษาขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ เปิดหนังสือสุขศึกษาไปในหน้าที่สามสิบสาม นะครับ เปิดหนังสือสุขศึกษาไปหน้าที่สามสิบสามนักเรียนก็จะเจอแบบฝึกหัดที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลย นะครับ แบบฝึกหัดเขาถามว่านักเรียนให้นักเรียนเนี่ยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าข้อความที่เป็นความสำคัญของเพื่อนที่ครูบอกไปนะครับอะไรที่อะไรบ้างที่เป็นความสำคัญของเพื่อนทั้งหมดสี่ข้อนะครับเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับข้อที่หนึ่ง โทษทีนะนักเรียน อ่ะ โอเค เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เป็นเพื่อนเล่น นะครับความสำคัญของเพื่อนของเราเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นนักเรียนคิดว่าเราควรเติมเครื่องหมายถูก ใช่หรือไม่ครับ นะครับข้อที่หนึ่ง ใส่เครื่องหมายถูกครับ นะครับเพื่อนคอยเป็นเพื่อนเล่นในขณะที่เรา ช่วยสร้างเสริมความสนุกให้เรามีจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับต่อไปเรามาดูข้างล่างเพื่อนไว้ชวนคุยในเวลาเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นความสำคัญของเพื่อนไหมครับถ้าไม่ใช่นักเรียนเว้นว่างไปเลย นะครับผมต่อไปเรามาดูข้อที่สามตรงนี้นะครับคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นความสำคัญของเพื่อนใช่หรือไม่ครับถ้าใช่นักเรียนติ๊กถูก ตามครูเลยนะครับต่อไปเรามาดู ข้อที่สี่ช่วยเป็นกำลังใจเมื่อเรารู้สึกท้อแท้ เป็นความสำคัญของเพื่อนใช่หรือไม่ครับถ้าใช่เติมเครื่องหมายถูกไปเลยครับ นะต่อไปเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งตรงนี้ เรามาดูข้างบนสุดเลยนะครับให้คำปรึกษาเมื่อเรามีปัญหาข้อนี้นะครับนักเรียนนะดูแล้วก็ทำตามไปพร้อมกันเลย นะครับให้คำปรึกษาเมื่อเรามีปัญหานักเรียนคิดว่าเป็นความสำคัญของเพื่อนใช่หรือไม่ครับถ้าใช่นักเรียน ใส่เครื่องหมายถูกเลยครับผม ต่อไปเป็นเพื่อนคุยซักถามเรื่องราวต่างๆนะครับ ใช่ก็ติ๊กถูกลงไปต่อไปข้อสุดท้าย ให้เพื่อนลอกการบ้าน ใช่ไหมครับข้อนี้ ถ้าไม่ใช่นักเรียนเว้นว่างไว้เลยนะครับผม นะต่อไปเรามาดูข้อข้างล่างกัน นะครับ แบบฝึกหัดข้างล่าง ทีนี้คำถามโจทย์เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกเหมือนกันเลยนะครับลงในช่องว่าง ที่เป็นการปฏิบัติตนเหมาะสมกับเพื่อนเมื่อกี้นี้เป็นความสำคัญนะครับต่อไปเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับเพื่อนนะครับข้อที่หนึ่ง แซงคิวเพื่อนซื้อขนม นักเรียนคิดว่าควรจะติ๊กถูกหรือไม่ครับ นะเราควรแซงคิวเพื่อนในขณะที่เรา จะขณะที่เพื่อนต่อคิวซื้อขนมกันอยู่เราควรแซงคิวหรือไม่ถ้าไม่ปล่อยเว้นว่างไปเลยนะครับผมต่อไปแบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน นะครับข้อนี้ เป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมหรือไม่นะครับถ้าเหมาะสมติ๊กถูกได้เลยนะครับต่อไปให้เพื่อนยืมดินสอนะครับข้อนี้ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมติ๊กถูกได้เลย นะครับต่อไปแย่งขนม แย่งของเล่นเพื่อนขออภัยนะครับแย่งของเล่นเพื่อนนะครับคิดว่าเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมหรือไม่ไม่เลยนะครับปล่อยเว้นว่างไปต่อไปมาดูข้อข้างล่างครับช่วยเพื่อนหิ้วถังขยะนะครับเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมติ๊กถูกเลยนะครับข้อต่อไปขโมยยางลบเพื่อนนะครับขโมยยางลบเพื่อนไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับปล่อยเว้นว่างไว้เลยนะครับข้อต่อไปทักทายเพื่อนเมื่อมาถึงโรงเรียนข้อนี้นะครับทักทายเพื่อนเมื่อมาถึงโรงเรียน เป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมเวลาที่เราพบปะเจอหน้ากันเราต้องควรทักทายซึ่งกันและกันแล้วก็ยิ้มแย้มให้กันนะครับผมข้อต่อไปแกล้งเพื่อนที่เราไม่ชอบนะครับแกล้งเพื่อนที่เราไม่ชอบข้อนี้ไม่ควรปฏิบัตินักเรียนก็ไม่ต้องติ๊กและข้อสุดท้ายนะครับพูดสุภาพกับเพื่อนนะครับพูดสุภาพกับเพื่อนข้อนี้ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะเรามาดูแบบฝึกหัดในอีกหน้าหนึ่งนะครับหน้าที่สามสิบสี่นะครับข้อนี้ครูจะให้นักเรียนลองทำดูเองนะครับผมแล้วก็วาดภาพให้เรียบร้อยระบายสีให้เรียบร้อยแต่ว่าเรามาดูโจทย์กันก่อนว่าเขาให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะครับโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเพื่อนที่นักเรียนเนี่ยสนิทมากที่สุดลงในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วตอบคำถามนะครับบริเวณตรงนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้นักเรียนวาดเพื่อนของนักเรียนที่สนิทที่สุดในห้องมาหนึ่งคนจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็มาตอบคำถามข้างๆตรงนี้จะมีทั้งหมดสามข้อนะครับข้อข้างบนสุดเขาบอกว่าเพื่อนสนิทของนักเรียนชื่ออะไรนะครับที่นักเรียนเลือกวาดออกมานะครับยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอาจจะวาดเพื่อนที่ชื่ออะไรชื่อเล่นของเพื่อนก็ได้นะครับลองถามผู้ปกครองดูว่าเพื่อนคนนี้ชื่อของเพื่อนเขียนว่ายังไงนะครับอาจจะเป็นชื่อหยกนะครับชื่อธันวาหรืออะไรก็แล้วแต่นักเรียนก็เขียนชื่อเพื่อนของนักเรียนลงไปนะครับต่อไปข้อที่สองนะครับเพื่อนคนนี้มีความสำคัญกับนักเรียนยังไงอย่างที่ครูสอนไปคือความสำคัญของเพื่อนมีอะไรบ้างนักเรียนลองนึกดูหรือกลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอตอนแรกๆที่ครูพูดถึงเรื่องความสำคัญของเพื่อนว่าเพื่อนคนนี้สำคัญแบบไหนและข้อสุดท้ายนะครับการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีโดยการนะครับขออภัยนะครับฉันปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีโดยการโดยการอะไรจุดๆๆนะครับนักเรียนก็ไปย้อนดูในสไลด์ที่ครูได้สอนไปก่อนหน้านี้ว่าการปฏิบัติตนเพื่อนที่ดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและเราเคยปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีกับเพื่อนคนคนนี้อย่างไรนักเรียนก็เขียนมาสั้นๆนะครับไม่ต้องเขียนยาวนะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของป สอง ได้เลยนะครับแล้วครูก็จะรับไปตรวจต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขออนุญาตนะครับจบเรื่องของความสำคัญของเพื่อนในรายวิชาสุขศึกษาแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ